คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย คุณลุงคุณป้าคุณพ่อแม่สาธุอยู่ดีสบายเด้ออย่าเจ็บไข้ได้ป่วยก็ขอให้ดีให้หายคนเดียวสาธุ
สา ธุ เจ้าก็ให้หายโรคภัยไข้เจ็บเด้อ
ครับ
อายุมันคนยืน
เอาอยากแสนเอ๋ยแสนเจดานันทาที่น่ารักกลานักเลี้ยงออกนอกถนนมัวแต่เพลินป่าปืนจนลืมตนขี่รถยนต์แล่นทับดับชีวาอานิจาเอ๋ยเคยเห็นทุกเย็นเช้าเรือแต่กงเปล่าไม่เห็นหน้าเคยวิ่งเล่นด้วยกันทุกวันมาอย่าจึงเศร้าป่วยเปล่าเศร้าใจเอ๋ยคนที่ตายไปเนาะครับ
โอ้ยน้ำตาเราเหี่ยเลยพ่อตู้
อ่า
โศกครับ
อ่า
เคยเห็นด้วยกันนั่นเนาะอยู่ห้องเดียวกันเนาะ
อ่า
เห็นแล้วตาย
ครับ
อ่า ไม่ได้
โอ้
เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวตาก็ตายเหมือนกันน่ะ
ครับ
ตาย
ยังอยู่เออครับ
ตาย
ทำ กว่า
อ่า
เยอะจ้างแล้วเนาะโอ้โห
อ้าว อ่า ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวตอนเดี๋ยวตอนลุงตายเนี่ยใครจะไปให้พรล่ะ
พระ
พระใช่ไหม
พระนะครับ
นี่ว่าอีกแล้ว
สองร้อยยี่สิบเจ็ดแล้วครับ
เนาะเนาะโอ้โหไม่มีปัญหานะตาเนาะ
ครับยังผมก็สี่สิบห้ายังหลวงพ่อก็สองร้อยยี่สิบเจ็ด้
อ่า ได
ถ้าเยซีก็คือกิน
แปด
แต่
เอ่อ
ถ้าเน้นนี่คือกินสิบ
สินสิบอ่า
ครับผมคือกินห้าครับ
อ่าแล้วไอ้เขี้ยวเนี้ยเนี่ยมันสินเท่าไหร่เขี้ยวข้างหน้าเนี่ย
<laughs> ไม่รู้เป็นยังไงบ้าง
อ่า
ไม่รู้เป็นยังไงครับ
อ่ามีมีอะไรจะให้พรอีกไหม
หายใจมาแล้วนะ อ่า
อธิวาทนาสีลูกก็ได้นะ
อันอภิวาคุณสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏทันติอายุวันโนสุขัง พระลังพระวันตุเต
อ่า
พระวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลายขานตุสัพวเทวตาสัพพระพุทธานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลายขานตุสัพวเทวตาสัพพระธรรมานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลายขานตุสัพวเทวตาสัพพระสังฆานุภาเวนัสทธาโสถีพระวันตุเต สา
แล้วตอนนี้ตาตาเป็นโรคมะเร็งที่ไหนนะ
ตีนมครับ
ที่นม
ครับ
ทำไมผู้ชายเป็นมะเร็งเต้านมได้อ่ะ
ก็ไม่รู้เยอะนะครับ
มันเป็นกระเทยเปล่า
ก็ไม่กระเทย <laughs> ก็เลิกจากแม่บ้านมาก็เลิกกันเขาเขาเขาเสีย เลิกกันมาแล้วเขายังเสีย
อ๋อ
เอ่อเลิกมาสร้างสวนยกบ้านอยู่มาสร้างสวน
อ๋อ อ๋อแล้วตอนนี้อาการดีขึ้นหรือยัง
ดีครับ
อ๋อกินยาไปกี่หม้อแล้ว
ไอ้ที่อันนั้นยังกินไม่หมดครับ
เหรอ
เดี๋ยวให้เช็ดหน้ากันแม่โอ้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 
เหรอ อ๋ออืม